สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยเรื่องเทคโนโลยีและการสื่อสาร เด็กๆรู้ไหมคะว่าเทคโนโลยีและการสื่อสารนั้นคืออะไร ถ้าไม่รู้เราไปเรียนพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลย ในเรื่องของเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ ก็คือการติดต่อสื่อสารจากผู้หนึ่งไปยังอีกผู้หนึ่ง ซึ่งมีทั้งผู้ส่งสารและผู้รับสารนะคะ ผู้ส่งสารก็จะส่งข้อมูลไปยังให้ผู้รับสาร ผู้รับสารก็จะเปิดอ่านข้อมูล เพื่อในการดูสิ่งต่างๆ ในการรับสารต่างๆ เพื่อที่จะสื่อสารสิ่งนั้นออกมาค่ะ เครื่องมือในการสื่อสารมีอะไรบ้างนั้น อย่างแรกเลยค่ะเด็กๆ ในสมัยก่อนนั้นเลย ตอนที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่มีโทรทัศน์ ไม่มีโทรศัพท์ เราก็จะใช้จดหมายเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะในการส่งหากัน ซึ่งจะมีบุรุษไปรษณีย์นะคะ ที่จะคอยส่งจดหมายให้เรา ในการเขียนจดหมายนั้นเราจะใช้ดินสอ ปากกาเขียนลงไปบนกระดาษ อันนี้นะคะจะเป็นการสื่อสารที่ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานที่สุดเลยค่ะเด็กๆ เครื่องมือในการสื่อสารในชนิดต่อไปก็คือโทรศัพท์นั่นเองค่ะ โทรศัพท์เป็นเครื่องมือในการสื่อสารที่ทันสมัยที่สุดเลย โทรศัพท์นี้เราสามารถรับข้อมูลได้ทั้งภาพและก็เสียงด้วยนะคะ ในสมัยนี้นะคะเราใช้โทรศัพท์ในการโทรคุย โทรติดต่อสื่อสารกัน และอีกทั้งยังสามารถวิดีโอคุยเห็นภาพและได้ยินเสียงด้วยค่ะเด็กๆ ต่อไปก็จะเป็นโทรทัศน์ โทรทัศน์เป็นการสื่อสารแบบที่มีทั้งภาพและก็เสียง เป็นการสื่อสารผ่านดาวเทียมที่ส่งสัญญาณลงมายังโทรทัศน์นะคะเด็กๆ เด็กๆก็จะสามารถเห็นภาพและก็ได้ยินเสียงต่างๆ ไปก็จะเป็นคอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์ทำอะไรได้บ้างเอ่ย อย่างเช่น ส่งอีเมล เช็คอีเมล เล่น Facebook ที่เด็กๆรู้จักกันอยู่นะคะ เราใช้คอมพิวเตอร์สืบค้นข้อมูล หาดูละคร ภาพยนตร์ การ์ตูนต่างๆ ก็สามารถดูผ่านได้ทางคอมพิวเตอร์นะคะเด็กๆ ต่อไปก็จะเป็นวิทยุ ซึ่งวิทยุในสมัยนี้นะคะ ก็อาจจะหาดูได้ยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในสมัยนี้ก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่างเช่นโน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์นะคะ วิทยุเนี่ยก็เป็นเครื่องมือสื่อสารที่มีมานานเหมือนกันนะคะเด็กๆ ซึ่งปัจจุบันถามว่ายังมีอยู่ไหม ก็จะมีอยู่บ้างในการใช้สื่อสารนะคะ อย่างเช่นของคุณตำรวจ ใช้วิทยุในการสื่อสารหากันค่ะเด็กๆ เด็กๆก็อาจจะพบได้ในหนังหรือพบเห็นคุณตำรวจพกวิทยุติดตัวไว้นะคะ ต่อไปเป็นหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์เนี่ยก็เป็นเครื่องมือสื่อสารชนิดหนึ่งที่ในสมัยสมัยหนึ่งนะคะ ที่นิยมใช้กันเป็นจำนวนมาก เพราะว่าในสมัยก่อนที่ยังไม่มีทีวีอินเทอร์เน็ตเหมือนทุกวันนี้ที่เข้าถึงง่ายนะคะ หนังสือพิมพ์เนี่ยในปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถพบเห็นได้อยู่นะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เครื่องมือในการสื่อสารที่คุณครูพูดมานั้นจะมีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆจำได้หรือเปล่าเอ่ย ก็มีจดหมาย โทรศัพท์มือถือ มีโทรทัศน์ มีคอมพิวเตอร์ มีวิทยุ แล้วก็มีหนังสือพิมพ์นั่นเองค่ะเด็กๆ นี่ก็คือเครื่องมือสื่อสารที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ ต่อไปเป็นงานที่คุณครูมอบหมายให้เด็กได้ทำภารกิจนะคะ ก็คือให้เด็กๆถ่ายรูปคู่กับเครื่องมือสื่อสารมาคนละ1ชิ้น อันไหนก็ได้ค่ะเด็กๆ